นิทานเรื่อง วัวกระทิงกับแพะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ได้มีเจ้าวัวกระทิงตัวใหญ่ มันกำลังวิ่งหนีสิงโตที่กำลังไล่ล่ามันอยู่ ระหว่างที่เจ้าวัวกระทิงกำลังวิ่งหนีสิงโตอยู่นั้น สายตามันก็ได้มองเห็นถ้ำหินขนาดใหญ่ มันจึงได้วิ่งเข้าไป หวังจะหลบในถ้ำนั้น เพื่อที่จะซ่อนตัวจากเจ้าสิงโต มันเดินเข้าไปภายในถ้ำจึงได้พบกับแพะตัวหนึ่งเข้า เจ้าแพะได้เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของก่อนมันเสียแล้ว ทันทีที่เจ้าวัวกระทิงเข้าไปหลบในถ้ำนั้น เจ้าแพะก็ได้พูดถามกับเจ้าวัวกระทิงออกไปว่า
เจ้ากล้าดียังไง วิ่งเข้ามาในถ้ำของข้า ทั้งๆที่ข้ายังไม่ได้อนุญาต
แพะตัวนั้นพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจอย่างมาก วัวกระทิงที่ได้เห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า ข้าขอมาหลบเจ้าสิงโตตัวนั้น มันกำลังไล่ล่าข้าอยู่ ข้าขอหลบในถ้ำตรงนี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวข้าก็ไปแล้ว เจ้าแพะได้ยินดังนั้นก็ยิ่งไม่พอใจ มันจึงพุ่งเข้าชนวัวกระทิงตัวนั้นสุดแรง และชนเข้ากับเข่าของเจ้ากระทิง ทำให้มันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าวัวกระทิงเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า เจ้าจะทำร้ายข้าอย่างไรก็ได้ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ข้ากลัวแต่เจ้าสิงโตตัวนั้นต่างหาก รอให้เจ้าสิงโตตัวนั้นผ่านไปเสียก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าทีหลัง ช่างไม่รู้เรื่องอะไรเลย แทนที่จะอยู่กันเฉยๆ รักษาตัวเองให้รอดจากศัตรู แล้วข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่า พละกำลังระหว่างเจ้ากับข้า ใครจะน่าเกรงกลัวกว่ากัน เจ้าจะลองไหมล่ะ หลังสิ้นบทสนทนานั้น เจ้าแพะก็ไม่กล้าจะทำร้ายเจ้าวัวกระทิงอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเอาเปรียบคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น เป็นสิ่งที่คนจิตใจดีเขาไม่ทำกัน